การวิเคราะห์หุ้นให้ได้ผลจริงจึงต้องเริ่มจากพฤติกรรมราคา ว่าราคามันเคลื่อนไหวยังไงแรงซื้อแรงขายมันเบียดกันแค่ไหนจุดไหนเป็นแนวรับที่แท้จริงจุดไหนเป็นแค่เส้นที่ใครๆก็ขีดไว้เฉยๆมันต้องมองให้ขาดว่ากราฟที่ดูนิ่งๆนั้นกำลังสะสมหรือแค่ไม่มีใครเล่นเลยแต่พฤติกรรมราคาก็ไม่ได้เดินอยู่ในสุญญากาศมันวิ่งอยู่ในสภาพตลาดที่แปรเปลี่ยนได้ทุกวันบางวันเงินไหลเข้าบางวันเงินไหลออกบางวันมีข่าวจากต่างประเทศมากระทบหรือแม้แต่จังหวะที่ตลาดดูสงบก็อาจกำลังซ่อนความกลัวหรือความลังเลที่พร้อมจะระเบิดเมื่อมีปัจจัยมาจุดชนวน ข่าวสารในตลาดหุ้นก็ไม่ใช่แค่ข่าวแต่คือแรงกระเพื่อมที่ขับเคลื่อนราคาโดยเฉพาะข่าวที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจมหภาคการเงินการคลังหรือแม้แต่ท่าทีของผู้นำประเทศมหาอำนาจทุกอย่างคือปัจจัยที่อาจทำให้ทั้งตลาดเหวี่ยงในไม่กี่ชั่วโมง นักวิเคราะห์หุ้นที่ดีจึงไม่ได้เป็นเพียงคนที่รู้เยอะที่สุดแต่เป็นคนที่แยกแยะข้อมูลได้เร็วพอว่าอะไรควรสนใจอะไรควรปล่อย เศรษฐกิจมหภาคคือภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศเช่นเงินเฟ้อดอกเบี้ยการจ้างงาน จี ดี พี ซึ่งมีผลต่อการขึ้นลงของหุ้นทั้งตลาดไม่ใช่แค่หุ้นตัวเดียว ผ่านและอะไรคือสิ่งที่ต้องรีบตอบสนองก่อนที่ตลาดจะเปลี่ยนหน้าไปอีกครั้ง ตัวอย่างสถานการณ์จริงเช่นข่าวเฟดขึ้นดอกเบี้ยทำให้หุ้นกลุ่มไหนเด้งหรือการลือปันผลทำให้ราคาพุ่งแล้วร่วง บทบาทของความรู้สึกในตลาดเช่นความกลัวความโลภความลังเลที่มักไม่ปรากฏในข่าวหรือกราฟแต่ส่งผลกับพฤติกรรมราคาความสำคัญของการแปลความหมายมากกว่าการเสพข้อมูลเพราะนักวิเคราะห์ต้องตีความไม่ใช่แค่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น นักวิเคราะห์ที่อยู่ในสนามจึงจะรู้ดีว่าข่าวเดียวกันอาจทำให้หุ้นบางตัวพุ่งแต่หุ้นอีกกลุ่มกลับนิ่งหรือร่วงสวนทิศทางเพราะปัจจัยข่าวมันไม่ได้กระทบทุกตัวเท่ากันและการตีความข่าวของตลาดก็ไม่ได้เหมือนกันในทุกช่วงเวลา ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเฟดขึ้นดอกเบี้ยถ้าเป็นช่วงที่ตลาดคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วหุ้นกลุ่มธนาคารอาจดีดขึ้นเพราะมี ตลาดเหวี่ยงคือภาวะที่ราคาหุ้นหรือราคาทองขึ้นขึ้นลงลงรุนแรงภายในเวลาไม่นานมักเกิดจากข่าวแรงความไม่แน่นอนหรือแรงซื้อขายขนาดใหญ่ทำให้คนเทรดยากเพราะกราฟไม่นิ่งและเสี่ยงโดนลาก กำไรจากส่วนต่างดอกเบี้ยแต่หุ้นกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยงหรือกลุ่มกู้ลงทุนจะร่วงเพราะต้นทุนเพิ่มแต่พอผ่านไปสองวันตลาดเริ่มตั้งหลักหุ้นบางตัวก็ rebound บางตัวก็หลุดแนวรับจุดนี้ที่การเข้าใจพฤติกรรมตลาดสำคัญกว่าการรู้แค่ว่าเกิดอะไรขึ้น และมีอีกอย่างที่กราฟไม่เคยบอกเลยคืออารมณ์ตลาดเช่นความลังเลก่อนประกาศงบหรือความกลัวที่เกิดขึ้นเพราะราคาหลุดแนวรับทั้งที่ไม่มีข่าวอะไรเลย พวกนี้คือสิ่งที่คนวิเคราะห์ต้องมองให้ออกว่าตอนนี้ตลาดกำลังคิดอะไรอยู่เพราะราคามันสะท้อนการตัดสินใจของทั้งฝูงชนไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆ